You in my presence. I am being summoned. It ends tonight. Ah! I will protect you, warrior. Welcome to New World, motherfucker. You have made your master's ไป,ไป Yeah, you're ready. Stop. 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 พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆแบบเนี้ ngu sẽ càn hay mít I am the king of demons. Up just get started. <coughs> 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 โอ oh ้ไม hey, oh, ่ร oh. ู้จักตบูุ้งลูก לא <trust> דאג' <game>. <Dubai> เดียวมาดียเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอที่นี่ก่อนดิเนเนเน่ยบางๆงไรอยเงี้ยอยู่นี่อ่ะยิงมาดิหูวลอยละสวยเพื่อนผิดหวัง

อ้าวตั s <S ้งเพิ่งลืมไปเลยฮีมีกไหงามไส้ก็ไม่รู้จักกูยังลูกมีกไม่งามไส้เด็กๆไปน้อง ไปเพื่อนยิงไปกูแทงไม่อยู่ยิงไปแม่เอากูอยู่แล้วนี่บ้าหรือเปล่าฮะ <c oughs> โอ้ไม่รู้จักต้นสงังเกตุ This พวกันติให้มางข้าได้ปะแต่ตอนนี้เหรอไอเหี้ปินไปแล้วไปแล้วโอ้ไกลจัดอ่ะเพื่อนเอาอีสเก้ากัดไหมตัวรักาเตไม่หมดไอที่รักขามันตัวมันจะรักพิทักษีโอ้โหมีไม่งามไส้ เด็กๆไปน้องอ้าวซับเองหรือไปเลยอย่าวิ่งไว้ยิบไอ To suffer the suffering, ah! suffering. อะไรวะเพคะี่ระดับดีมีกไหมงามไส้อ้ไม่รู้จักตบกูยังลูกไม่ขนา้มือพี่เลยเที่หลัง <ๆ S 2> ขอ <ผม S 1> เองวันนี้หน่อยนะ Oh. Master, the way, arise or be forever fallen. Those who suffer, suffer in ecstasy. Invisibility. ขนามือพี่เลยที่หลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะโอ้ไม่รู้จักของกพยังลูก d e s ลอ o y ่แค่พนามือี่เลยที่หลังเขาเก่งตากตกอย่าลูก ฟิขายิง้ำจัดเลยไมค่ฆ่ามันได้แขงอยู่เลยต้งหลังยน่รีหปแล้วอโอ้ไม่รู้จักผมยังลูก No, Mickey, Luna. Those who suffer suffer in ecstasy. Pain is just the beginning. I am being summoned. <coughs> my ามหายมัหอมจุกจิกเายมาเลยครับจดไปสามแล้วเหรอคุยไม่ช่วยเพื่อนดีไปที่บอกตรงๆที่ัาของี ออเปค่ดว่าอ,อ,อู้เป็นตู้เอทีเอ็มเหรอ i ัันเนียคุตันนเก้ันงหยิงเมั้ครก็อยู่แค,คไ่ไนเด็ยังยิงบางกระสุน่ This bliss won't last. and its light will wane. Then darkness will reign once more. Lord. I have been with some I'll be here all day, baby! A stunning! Race. You and I are gonna be it. real! <laughs> ก่จะขาไม่ลีเลยอะ Obey <laughs> your masters. <laughs> the Legion have destroyed the <laughs> Hellborn Dama. You and I are gonna be real good. นี่เขาจัดไปสามแล้วเหอเรอเฮ้ยเม,มีกินแล้วนะโอ้ไม่รู้จักบอกกูยังรู้แม่มันจะหอบจุบ <S 2> <S 2> จ๋ยเด็กๆไปน้อง I'll protect you, warrior. I'll bet you're starting to like <laughs> Here comes the conceit! Here comes the When you are in my presence... Well, we all oh, make sorry, this come. shit look easy! Hey, what am I doing now? Summoned. Stay Those who suffer, suffer in ecstasy. We all saw this We all saw this He's Now the <what> <Nonetheless> <music> กต่อไอ้ตันเลือดหรอทำตันเลือดมาข้ามเนี่ยน้อยนเตี่ยยิบหายกถึงกูหมดไปตามระบอกหนว่วยเติมไม่ทันหมดครั้งแสงแล้วมั้งไอ้เี่ยตีเดนท้อไอ้ตัวเยี่ย จับทองยินในบ้านแล้วกูจะยิงยินใหจะเข้าอยู่อะไรเอตัวไหนตัวมันตัวนี้จะเก้เาคายโอ้ you ตัวเฮียน <Take me. S 1> oh, ี่มันต้องมีตัดเลือดฆ่ามันนะวัดวัดไปไอ้ที่มัอินีบ้าแล้วโอ้ยเจ๊ถ้มไม่เสืองนยสัตว์ตายเนี่ย ่ไปสาวไปนอนหรือเปล่าแต่ทองคงเพื่อนเดี๋ยวไปแต่ทองเหรอเออนี่จะได้ละใช่โอ้โหยังไม่ทันได้